สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ก็มาพบกันอีกครั้งครับในวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวสตาร์ครับ ลาวสตาร์เจอกันแค่อาทิตย์ละหนึ่งวันนะครับ เนื่องจากวันอาทิตย์ว่างครับเลยสามารถคิดได้ วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์หุ้นมีเยอะอยู่แล้วครับ เลยไม่ได้คิดนะครับสำหรับลาวสตาร์ <laughs> ก็ เจอกันครั้งนึงจะเป็นยังไงก็ ฟังเสร็จถ้าชอบตามแล้วกันครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ ชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ วันนี้อากาศเช้าอากาศเช้านี้ อากาศเริ่มเย็นนิดๆเลยครับ ปกติเช้ามามันจะไม่เย็นวันนี้เย็นแหละ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับลาวสตาร์ที่ผมดูมาห้าวันหลังสุดอ่ะห้าวันหลังสุดคงที่อยู่ที่เนี่ย มันอยู่ที่ ศูนย์สองห้าเจ็ด เลย มันไม่ไปไหนเลยนะ ศูนย์สองห้าเจ็ด นะครับ ศูนย์สองห้าเจ็ด ลองคุณลองเอาไปวินได้นะ แต่วันนี้ผมผมชนวันที่สองครับ ชนที่สอง ครับ วิ่งรูดสองน่าจะยังมีครับรูดสอง ศูนย์สอง สี่สอง หกสอง อันไหนกระดกให้ได้กระดกให้สักหน่อยนะครับ หกสอง แล้วก็ เจ็ดสอง ห้าหก แล้วก็เจ็ดหกครับผม ร้อยมาศูนย์ครับร้อยมาศูนย์ เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึง ผมดูอะไรผิดหรือเปล่า ถ้าร้อยมาศูนย์ตัวรองก็ต้องศูนย์เนี่ยโอเคครับขอประทานโทษผม ผมน่าจะดูผิดแหละ ศูนย์ห้าครับ แล้วก็ศูนย์เจ็ดครับ ร้อยมาศูนย์ครับ ท้ายที่ลบไปมาขออภัยแล้วกัน <laughs> ครับประมาณนี้ครับสำหรับหวยลาวสตาร์ครับ แล้วมาลุ้นกันนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับรวยๆครับ สวัสดีสวัสดีครับ